โอเคนะครับผมก็ ถามว่าทำไมเปิดคลิปถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า คือผมเพิ่งไปคือผมอัดคลิปไปแล้วนะครับผมแต่ว่า ถ้าด้วยผมบางอย่างนะครับผมทำให้คลิปของผมมันเป็นแบบมันติดอยู่ที่หน้าแรกนะครับผมแล้วคือมันก็แบบ คลิปมันไม่ยอมเดินนะครับผมมันคือมันได้ยินแต่เสียงแต่ว่าคลิปมันไม่ไปเดี๋ยวดู OBS อีกทีโอเค นะครับผม คลิปที่ผมอัดไปก็คือเป็นคลิปที่ผมทำฟาร์ม แล้วก็ทำฟาร์มข้าวนะครับผมซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเพราะว่าไอคลิปที่ผมอัดมันดันเจ๊งนะครับผมก็คือมันได้ยินแต่เสียงแต่คลิปมันติดอยู่ที่หน้าแรกนะครับผมทำให้ไม่เห็นภาพประกอบ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็จะแค่มาหาแบบ ทำรั้วให้กับบ้านตัวเองแล้วก็ทำรั้วให้กับฟาร์มอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค แล้วมันแบบ คือมันน่าจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นแบบ คือผมเปิด OBS ก่อนที่จะเปิดโมแจงนะครับผมทำให้มันก็ค้างอยู่หน้านั้นซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กภาษาอะไรนะครับผม ซึ่งพอมันเกิดขึ้นก็เป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆนะครับผม ต้องมา ทำคลิป อีกทีนะครับผมแต่ว่าก็ทดแทนให้กันเป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับผมเผาเหล็กก่อน นะ แต่ทำ เดี๋ยว ลืมไปนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยว ไอคลิปที่ผมอัดไปผมก็ได้ตั้งชื่อ name tag ของไอตัวนี้นะมันก็ชื่อว่าแจ็คสันนะครับผมก็เกือบจำชื่อมันเหมือนกันนะ ไม่เล่นนานไง โอเคเดี๋ยว หาลาวา วันนี้อาจจะไม่ได้เห็นผมไป Nether ก็ได้อาจจะเห็นผมนั่งโง่ๆวางรั้วไปเรื่อยๆนะครับ มันเครียดจริงๆไง โอเคก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมถ้ามีทรัพยากรเพิ่มก็ ค่อยทำทีหลังนะครับผมอัปเกรดบ้านหน่อยนึงนะครับผมก็ ทำเป็นแบบ บ้านซ้อนบ้านไหม ทำเป็นแบบรั้วป้องกันบ้านอะไรเงี้ย ก็น่าคิดนะ ลองทำดูก็ได้ เดี๋ยว ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ โอ้แล้วหลอดอาหารหมดอีก เยอะแยะ ปัญหาเยอะ ลองทำแบบตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ประมาณนี้เดี๋ยว หินมันไม่พอครับท่านผู้ชม แล้วก็โอ้โหหิวมันทำอะไรยาก วิ่งก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ เดี๋ยวเก็บผลผลิตก่อน เผื่อจะได้ทำเป็นแบบพวกแบบ ขนมปังได้ โอ้ เจ็บ โอเคเดี๋ยว ผมก็จะทำฟาร์มอ้อยไปด้วยนะครับผมแล้วก็ ทำประตูนิดหน่อย ย้ำว่านิดหน่อยนะครับผมไม่ได้เยอะมาก โอเคประมาณนี้เดี๋ยว ทำแค่ประตูเดียวก็ได้ มันทำประตูเดียวมันได้3อันเลยนะครับผมไม่ต้องทำ2อัน เปลืองไม้ โอเคทำประมาณนี้ดูดีแต่ว่าข้างบนมันอาจจะดูแบบทุเรศหน่อยเพราะว่ามันแบบ คือใครๆคือพวกซอมบี้มันก็แบบ ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ลงมาได้อะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวค่อยอัปเกรดครับผมทรัพยากรมันไม่ค่อยพอจริงๆนะ ทำนี้ ประมาณนี้นะครับ แบบเล็กๆไปก่อนนะเพราะว่าเราเพิ่งทำโอ้ตรงนี้อาจจะดูน่าเกลียดไปหน่อยนะครับผม แต่เดี๋ยวแต่ผมไม่เน้นแบบสวยเน้นแบบใช้ได้พอ ทีนี้ก็ถามว่าจะทำฟาร์มอะไรก็นี่เลยครับฟักทอง เพราะว่าในตัวผมมีฟักทองอยู่24อันก็ ค่อนข้างที่จะเหลือเฟือ โอเคก็จะทำบริเวณตรงนี้ นะครับ โอเคประมาณตรงนี้ ก็เอา น้ำมาหน่อย โอเคก็ดูเล็กๆนะครับผมเพราะว่าทรัพยากรไม่มี มุกนี้ไม่เคยเปลี่ยน เดี๋ยวนี่ ได้อย่างนี้ หวังว่าไฟล์ไม่เสีย ถ้าเกิดไม่เสียก็ไม่อัดแล้วนะ Minecraft อะ ทิ้งโลก hardcore ไปเลยนะ โอเค ปลูกฟักทองอีกหน่อย โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะผมก็วางรั้ว ปักรั้ว ปักทำฟาร์มฟักทองแล้วก็ มาอัปเกรดบ้านนิดหน่อยนะคะผมบริเวณนี้ถามว่าจะทำเป็นอะไรก็ อาจจะทำเป็นแบบบริเวณแบบ จุดแบบถ้าเกิดผมเจอ obsidian ก็จะทำเป็น โต๊ะ enchant ตรงนี้ แล้วก็อาจจะเลี้ยงอาจจะเวลาเอาแมวเอาหมาเข้าบ้านมาก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็ ซึ่งขอดูนาทีคลิปก่อนว่าผมอ่านมากี่นาทีแล้ว โอเค โดยรวมถือว่า EP นี้ก็เป็น EP สั้นๆนะคะผมก็แค่มาแบบปลูก ฟักทองนิดๆหน่อยๆนะคะผมแล้วก็ทำฟาร์มอ้อย ปักรั้ว แล้วก็อัปเกรดบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะผมก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆ ก็ดูไปแบบพอแบบลองท้องไปก่อนนะคะผมถ้าเกิด คลิปยาวๆมาเดี๋ยวก็ได้ดูกันแน่นอนนะคะผม แล้วก็ ที่สำคัญก็ นะคะผมได้เปิดช่องที่2แล้วนะคะผมทำให้ ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปกดดูอีกช่องหนึ่งได้นะคะผมซึ่งช่องอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องที่แบบจะรวมไฮไลท์มาจากช่องแรกนะคะผม โอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็จะลา ตัวไปก่อนนะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็ ปิดไปเลยนะครับผมไม่สนใจ โอเคก็ไปเลยนะครับผมบายพิว